เดิมเป็ดนะฮะโอ้โหแบบนี้เลยนะกินกันแบบอร่อยจริงๆเทคนิคการกินร้านเนี่ยผมว่ากินวนไปนะอย่าไปกินอย่างใดอย่างหนึ่งหมดนะกินไปเรื่อยๆวนไปวนมาแบบนี้ถึงคาวเลือดแล้วจะกินไหมเฮียมาดูอ่ะกินเข้าไป
เนี่ย อ้าว
อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้จริงๆไปกินมาข้าวหมดไม่ทันใจฮะเดินไปหยิบข้าวเองเนี่ยจะบอกว่าข้าวร้านเนี่ยเวลามันเป็นข้าวเปล่านะแต่เวลาที่เขาเสิร์ฟให้เราเนี่ยเขาจะใส่น้ำเป็ดนิดๆนะเป็นแบบนี้เลยเอากลับไปกินกันฮะเอาไปวางไว้ที่โต๊ะนะดูดิผมกินไปกี่จานแล้วเนี่ยกินเป็น3แล้วในจานที่4แล้วนะบอกแล้วไม่เคยต่ำกว่า3และเมนูลับที่ชอบกินมากเลยก็อย่างที่บอกครับปลาเค็มแบบนี้เลยเอามาคลุกกับข้าวกินแบบนี้นะว่าเป็นเมนูคนรวยแล้วนะกินเข้าไปแบบนี้ปลาเค็มทั้งคำเค็มถึงใจตัวบวมแน่นอนกินไปแป๊บเดียวนะฮะนี่ก็หมดนะฮะหมดแบบจำไม่ได้เลยนะนี่น่าจะเป็นเป็ดนะฮะแล้วก็นี่น่าจะเป็นไส้กับเลือดนะฮะกินหมดจริงๆข้าวก็ซัดไป5ชามโอ้โหอิ่มแปร่เลยฮะเรียกเจ๊มาเก็บเงินนะฮะอันนี้เขาชอบให้จ่ายเงินสดนะฮะผมก็ต้องเตรียมเงินสดมานะอ้าวทอนเงินเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยปะเดี๋ยวเราไปกันนะฮะแต่ก่อนจะกลับนะฮะอยากให้แวะมุมนึงนะฮะเป็นมุมขนมไทยนะจะบอกว่าร้าน